เรื่องราวทั้งหมดของหมาของแม่ก็ประมาณนี้เลยครับพี่บี
เอ้ย คือสำหรับวีนะวีว่า บางทีใครที่ไม่ ไม่พร้อมจะดูแลชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มัน รักเราทั้งหัวใจอะ รักเรา แบบที่เราเป็นโลกทั้งใบของเขาจริงๆอะ
ครับ
อย่าเอาเข้ามา แค่นี้เลย จริงๆกับเรื่องนี้ผมผมว่ามันเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งคือ หลายๆคนอะเอาหมาเอาแมวมาเลี้ยงเพราะว่าตอนเด็กๆมันน่ารักเนาะ
ครับ
แต่พอโตมาแล้วเราไม่ได้รู้จักจริงๆว่าธรรมชาติของนิสัยอะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอโตมาเลี้ยงแล้วรับไม่ได้ ไม่เข้าใจ เอาไปทิ้งเอาไปปล่อย สุดท้ายอะ วันที่เรารู้สึกว่ามันน่ารักอะมันแค่ช่วงช่วงเวลาสั้นๆช่วงหนึ่งอะ แต่ วันเวลาของเขาทั้งหมดหลังจากนั้นน่ะเขามีเราคนเดียวเลยนะเว้ย สัตว์เลี้ยงอะ สัตว์เลี้ยงทุกชนิดแหละผมเชื่ออย่างนี้นะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มันคือความผูกพันระหว่าง สัตว์เลี้ยงและก็คน ถ้าไม่พร้อมอย่าอย่าเริ่มเลย อย่าเริ่มตั้งแต่แรกอย่าไปหยิบมาอย่าไปเอาเขามาเลี้ยงอย่าไปเอาเขามาดูแลเพราะว่าสุดท้ายแล้วตลอดลมหายใจเขามันเราเป็นเป็นโลกทั้งใบของเขาจริงๆอ่ะ
ครับ
โอ้